แต่อยากให้ อย่าลืมนะข้อปฏิบัตินะ ความรู้เนี่ย ฉันว่า พวกเธอเนี่ย มีโอกาสมากกว่าคนอื่นเขาเยอะมากเลย ฮะ ไม่มีอะไรต่อ พูดถึงว่าโอกาสนะ โอกาสของเธอที่จะ รู้อะไรหรือมีโอกาสศึกษาอะไรฉันว่ามากกว่าที่อื่นเขาเยอะทีเดียว แต่อยากให้เอาสิ่งเหล่านี้จริงๆคำที่ฉันพูดพูดไปเนี่ย มันอาจจะไม่ได้อยู่แค่ที่นี่ มันก็ไปในที่อื่นๆตัวฉันเองฉันไม่มานั่งจิตอกจิตใจในการที่จะถูกเสียงมันไปที่ไหนๆหรอกเพราะว่า จะชอบใจก็ช่างไม่ชอบใจฟังก็ไม่เป็นไรจะติจะชมมันก็ไม่ได้สนใจคือไอ้เรื่องที่จะสนใจเรื่องผลตามมานะอันนั้นไม่คิดแน่ ไอ้ที่ฉันสนใจว่า ฉันกำลังพูด ให้อะไรให้อะไรกับเธอ ส่วนคนอื่นเขาจะได้ยินได้ฟังแล้วเขามีประโยชน์ก็ถือว่าเขาก็มีโอกาสได้ฟังแล้วก็เป็นประโยชน์กับเขาไป ถ้าเขาฟังแล้วมันไม่เกิดประโยชน์มันก็เป็นเรื่องของเขา แต่ที่ฉันพูดกับพวกเธอฉันต้องการพูดให้เธอมีประโยชน์ ถ้าอะไรมันไม่เป็นประโยชน์ฉันก็ ไม่รู้จะไปพูดทำไม อย่างนั้น ในความรู้ทั้งหลายเนี่ย มันไม่มีวันหมดหรอก มันยังมีอีกเยอะมากที่เธอยังไม่รู้ นะ แต่ในการเวลา มันเป็นของเฉพาะเวลาเวลาของมันนะ ตัวฉันเองผู้พูดเนี่ยฉันก็ไม่สามารถบังคับเรื่อง ที่จะพูดได้เหมือนกันแหละ บางทีตั้งใจพูดอย่างพอเราพูดเข้าไปอีกอย่าง อย่างเงี้ยเป็นบ่อย ตอนหลังเลยเลิกตั้งใจเลยอ่ะ เพราะจะขืนตั้งใจกูฟรีแน่เลย <laughs> ฮะ ไม่รู้เรื่องอะไรดีกว่า ว่าไปสดๆนะนะ ไม่ต้องมีอะไรอยู่ในสมองเลยนั่นน่ะจะดีมากเลย แต่มันก็จะมีข้อ เสียคือตัวผู้พูดเองคือว่า เรา ยังไม่รู้ว่าจะพูดอะไร นี่คือข้อเสีย
พอท่านพูดเนี่ยความรู้เหล่านี้ก็จะหลั่งไหลออกมาได้
มันออกไปเอง มันเกิดในช่วงเวลานั้น แล้วก็ไปไปอย่างนั้น แล้วก็รู้ว่าสิ่งนี้จะเป็นประโยชน์ ก็พูดต่อ ถ้ามันไม่ใช่ เราก็เลิกแล้วก็ยั้งใจไม่พูดต่อหยุดไปเสีย
ใจจะรู้ว่ามันไม่ใช่
เออ ฉันรู้ได้ ไป นั้นความรู้อะไรอะไรที่ฉันพูดพูดไปนะ จะทบทวนหรือไม่ทบทวนก็ไม่เป็นไรแต่ขอให้ถือหลักปฏิบัติ ไว้มาก ความรู้ประเภทเนี้ยมันเป็นเขาเรียกว่าเกร็ดความรู้ ยังไม่ถือว่าเป็น ความสำคัญของการปฏิบัติโดยตรงแต่การปฏิบัติโดยตรงคือตรงตามแบบฉบับ ที่ครูบาอาจารย์ท่านได้ปฏิบัติกันมาแล้วได้ผล อันนั้นเป็นสิ่งที่เราจะข้ามไปไม่ได้ อย่างที่พูดให้ฟังวันนี้ เราอาจข้ามไปเรื่องวิปัสสนาญาณเก้ามานาน ทั้งๆก็มันเป็นหัวใจสำคัญของการเข้าเขตปฏิบัติโดยตรง ถูกไหมล่ะ แต่การพูดว่ามันเป็นไม่ความไม่แน่นอนไอ้นั่นก็อยู่ในวิปัสสนาญาณเก้าอยู่แล้วแต่มันไม่ได้เป็นหลักที่เธอรู้ว่าจำเป็นนะ นี่คือความจำเป็นที่เธอต้องใส่ใจในการที่จะต้องทำ ในทุกครั้งที่ทำกรรมฐาน หรือว่ายามปกติเราก็ต้องทำในการคิดถึงทบทวนแล้วก็มองในเรื่องของวิปัสสนาญาณเก้าเป็นหลัก จะทำให้จิตของเรามันไม่ค่อยฟุ้งซ่านแล้วก็วุ่นวายเวลาเราทรง พุทธังเมฆานิมิจิตตังมะอะอุเนี่ยมันจะได้ผล ฉันก็พิสูจน์นะ ก็เรียนไปพร้อมๆกับเธอนี่แหละ เรื่องภาวนาคาถาบทนี้เพิ่งจะได้ทำจริงๆจังๆกันไปพร้อมๆกับที่เธอทำนี่แหละ ก่อนหน้านั้นฉันยังไม่เคยทำเลย แต่เราก็เห็นผลนะ เห็นผลในเรื่องของ ความเป็นทิพย์ของจิต มันชัด ไอ้คำว่าชัดไม่ใช่ภาพชัดนะ แต่ชัดคือมันไม่ต้องคิดอะไรอีกอะ คำตอบ มันเหมือนธรรมดามากเลย ไม่ต้องตั้งท่ารู้ไม่ต้องตั้งท่าสงสัยไม่ต้องตั้งท่าคำนึงถึงว่าจะเป็นยังไงเหมือนไม่ได้ปกติธรรมดาในการรู้ขึ้นมาในใจ แล้วก็เป็นการรู้อย่างมีสติ สมบูรณ์ดีด้วย ไม่ได้การเผลอรู้นะ ฉันสังเกตว่าสมัยก่อนฉันก็รู้แต่ว่าฉันเผลอรู้ เพราะฉันไม่ได้สนใจที่อยากจะรู้ไง แต่มันเผลอรู้เผลอรู้ก็คือเราก็ลืมไปว่าเรารู้ สิ่งนี้แล้ว แล้วมันเกิดตรงตามที่เรารู้อะแต่เราไม่พูดไปก่อนเราไม่นั่นให้มันตรงตามที่เราเรารู้สึกว่าไอ้นี่มันมีเต็มๆอะเออมันว่ามันเป็นความรู้ที่เหมือนเราพูดปกติอะ โดยไม่ต้องปรุงแต่ง ในสิ่งที่รู้มา แต่ความรู้ที่มันเผลอรู้คือว่ามันก็รู้เหมือนกันแต่เราไม่ค่อยไม่ได้ใส่ใจกับสิ่งที่รู้เลย ไม่มีอะไรให้เราต้องรู้สึกว่านั่นคือ ความเป็นทิพย์ นั่นคือสิ่งที่รู้จากอารมณ์เป็นทิพย์ เพียงแต่มันเผลอขึ้นมาเฉยๆเว้นแต่ว่าถ้าเราทรงสมาธิจิตของเราเป็นปกติ สิ่งนี้ก็จะไม่เผลอรู้มันก็รู้ของมันเองเหมือนกับใช้ภาวนาเหมือนกัน นั้นผลของการภาวนาเนี่ย มีผล ดีมากในเรื่องของอารมณ์ความเป็นทิพย์ของจิตนะ เธอไว้สังเกตเอาเธอไม่ต้องไปตั้งท่าที่จะอยากรู้อยากเห็นหรอก ขอให้มีความเคารพจริงแล้วก็ภาวนาไปอย่างเดียวพอ และความรู้นั้นๆนะมันใช้ได้เป็นความรู้ทั่วๆไปไม่ได้เป็นความรู้ต้องเจาะจงว่าเราต้องเห็นผีเห็นเทวดาหรือรู้อะไรที่มันเป็นคุณวิเศษไม่ใช่อย่างนั้นทุกเรื่องนะแม้แต่วิชาความรู้แม้แต่ความรู้โลกโลกหรือความรู้อะไรมันก็รู้ขึ้นมาเอง รู้เองแล้วก็รู้ได้ตรงซะด้วย ในผลของวิชานี้ที่เคยได้ยินจากหลวงพ่อพูดมาแล้วว่าครูบาอาจารย์ท่านเคยพูดเอาไว้คือว่า สามารถอ่านหนังสือในที่มืดได้หมายความว่ารู้ในสิ่งที่มันปิดบังได้ที่ปิดบังเรารู้ได้เลยว่ามันมีอะไรเป็นอย่างไรอ่านได้เลย เหมือนเราอ่านในที่สว่าง โดยที่ไม่ต้องสงสัย แต่มันมืด อย่างนั้น และความรู้ประเภทนี้มันเป็นความรู้ปกติคล้ายๆปกติที่ใช้ปกติ ไม่เจาะจงที่จะใช้ให้เกิดความรู้หมายความว่าเราอยากจะรู้ว่าเอ๊ะบ้านนี้มีเทวดาหรือเปล่าเทวดาองค์นี้มาจากไหนเทวดาองค์นี้เป็น เป็นใครอยู่สวรรค์อยู่วิมานชั้นไหนมีฤทธิ์มากไหมมือแดงหรือเปล่า อะไรอย่างเงี้ยท่านต้องการอะไรบ้างให้ผมช่วยอะไรบ้างท่านต้องการแล้วท่านจะช่วยผมอะไรบ้าง นี่คือการเจาะจงใช่ไหมล่ะเจาะจงเรื่องที่เราจะเข้าไปรู้ แต่เวลาเราภาวนาคาถาบทเนี่ย เราไม่มีเรื่องต้องเจาะจงที่จะต้องรู้ คือเรื่องอะไรที่ต้องรู้มันรู้ขึ้นเองเรื่องอะไรที่ต้องจำเป็นต้องรู้มันก็ผุดรู้ขึ้นมาเอง ทุกด้านทุกเรื่องนะ เธอทำงานอยู่ไม่ว่างานกิจการงานอะไรของเธออะไรก็ตามแต่ไอ้ความรู้เหล่านี้ก็จะผุดขึ้นมาได้เอง ในสิ่งที่เธอเคยไม่รู้ไม่เคยรู้มาก่อน แปลกดี อ่าอันนี้อันนี้แปลกในวิชานี้นะแปลกดี ไม่เหมือนกับมโนยิทธิ ถ้าเป็นมโนยิทธิจริงๆก็ต้องตามลำดับขั้นตอนแล้วก็ภาวนาแล้วก็จงเจาะจงที่จะไปจะไปรู้ไปพูดไปถามใช่ไหมล่ะเป็นเรื่องๆอ่ะ จะชัดไม่ชัดก็ขึ้นอยู่กับว่าจิตเราสะอาดมากน้อยแค่ไหน ส่งสมาธิมั่นคงแค่ไหนก็ว่ากันไป แต่เนี่ย เราภาวนาปกติธรรมดาภาวนาบ้างลืมบ้างเผลอบ้างครบบ้างไม่ครบบ้าง ยังอิเล็กเคกะสเปสสปะเนี่ยนะ ยังไม่ได้เป็นเนื้อเป็นน้ำแล้วเท่าไหร่แค่ธรรมดาธรรมดานะ ผลยังเกิดเลย ยังมีผลเกิดขึ้นในในความรู้หรือความจำหรือเรื่องสิ่งต่างๆมันจะผุดขึ้นมาหนึ่งละจำแม่นยำมากขึ้นสองระลึกได้ง่ายขึ้นสามสิ่งที่จำเป็นต้องรู้ก็รู้ง่ายขึ้น เอาไว้สักระยะฉันทดลองไปก่อนอาจจะมีอะไรให้ บอกเธอได้มากกว่านี้ก็ได้แต่ในระยะเวลาที่ผ่านมาทำพร้อมๆกันที่ว่าแข่งกันไหมเนี่ยนะ <laughs> ฉันก้าวหน้ามาแค่นี้ ที่สัมผัสได้จากผลของวิชานะ จะแตกต่างกับเมื่อก่อนเยอะ ในเรื่องของการรู้อะไรอะไร เหมือนไปรู้เรื่องธรรมดามากเลยการรู้ขึ้นมานี่ ธรรมดามากๆ จะเป็นยังไงบ้างล่ะ
เมื่อวานนี้ขับรถมาจากนครสวรรค์ ก็ภาวนาไปเรื่อยๆเฮ้ยทำไมจิตมันแจ่มขึ้น เหมือนมีความสุขอะเจ้าค่ะแค่เนี้ยแต่แบบรู้มันรู้ มันรู้ว่ามันสุข
ทำไปก่อนทำไปเถอะแล้วไม่ไม่อยากรู้แล้วหรอกทำตัวปกติ ไม่ต้องรู้ไม่ต้องเห็นไม่ต้องไปอยากรู้อยากเห็นจะดีมากเลย ในวิชานี้นะ อย่าอยากรู้อย่าอยากเห็นอย่าตั้งใจรู้อย่าตั้งใจเห็น ทิ้งไปหมดเลยทำปกติธรรมดาและสิ่งนี้จะเกิดขึ้นเป็นธรรมดา เป็นธรรมดาในเนื้อชีวิตของเราปกติ แล้วใครถามเราตอบได้ และเป็นคำตอบที่ไม่เคยรู้มาก่อน แต่ตรง
แล้วหลวงพ่อสัมปจิตฉามินะคะนี่จะคล่องสัมปจิตฉามิ
ไอ้นั่นไม่เคย ยังไม่เคยลองตอบไม่ได้
ไอ้อ่านจำแน่เลยสัมปจิตฉามิ
เออ รู้แต่ว่าใครด่ามาก็เจ็บตัวไปแล้วกันสัมปจิชามิ <laughs> มันกลับไปแล้วกันไอ้อะไรก็ได้รู้รู้ <laughs> ไอ้เรื่องอื่นยังไม่เคยลอง
ก็ดีจัง
เออ แต่พูดถึงว่าช่วงนี้เราศึกษาวิชานี้อยู่ใช่ไหมล่ะ